สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ว่าหันสามแปดปิ้นเผาลังงานกันดิ
โอ้ปีนเผาเลยสามแปด
ปิ้นเผาลงอันลำกระแทกแล้วบ่
ไป แต่ว่าไม่ออกทั้งหนาวะสามแปดลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งไม่ออกทั้งหนา
ฮะ
อืม
มันออกอย่างเหรอเจ็ดสามแปดบ่
สามแปด แมน
อัดบักย่างคักเลยดิงวดว่าหั่นน่ะ
เอ้ยสาม
เออ
สามแปดเจ็ด
แปดสามเจ็ด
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 เจ็ดศูนย์หก
แมน
เจ็ดศูนย์หก นักอัดจังคักกันดิพ่อมึงหันน่ะ
ฮะ
อัดอัดจังคักกันดิ
โอ้ย
มีอะไรป้อมใช้ทั้งเดียว
มีอะไรปั๊มอะไรกับสามศูนย์ศูนย์สาม
ล้นลำกระแทกเลย
เออ บัตรออกบัตรออกไปไล่ขังแม่มา
มันมาออกเรียกแล้วย้อนหลังเนี่ยมาถึง
ออกเด็กเล่าอีกละ
สามแปด
ถ้าอยู่ภาคใต้เขาเจ้าเรียนเด้ออกข้างหน้าก็ได้เด้นี่นะสามแปดแปดสามอ่ะภาคใต้
แต่ว่าบัก ดีแม่นบักโซน
เออ
อ่า
เออ
บักบักต้นขาบให้ถึงเนาะ
เออหมาคนถือบอก <laughs> บอกถือ
หมาบอกถึก
เออ
ศูนย์หก
ศูนย์หก
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แต่ว่าสุดที่บักโซนนั้นบอกตัวเด่นนะเก้าตัวใดก็
ยังไง
ตัวใดค่ะ
มันขาบอหย่างหัวนี่
สามหกเก้าเจ็ด
อืม
มันก็ขาบเลขตัวเดียวกันนี่
มันขาบให้
เออมันก็เลขตัวเดียวกันกับตัวนี้แหล้วเนาะ
สี่ตัว สามหกเก้าเจ็ด
ก็จังว่า
อืม
เฮ็ดน้ำมนต์ก็ได้ออกมา
ถามถามถามที่พ่อสมหน่อยที่พ่อสมฝันบ่ฝันยัง
ว่า ฝันเมื่อคืนนี่ฝันว่า ไปเห็นนายกไหมไปแก่น
ฮะ
เห็นนายกนบไหม
บ่
อืม
ไม่ฝันเห็นแล้วไม่เราอายุเท่าไหร่เนาะมาถึงนายกเห็นเนาะ
ฝันเห็นนายกนบวันนี้ว่าแต่ว่าขึ้นขี่รถรถคันนี้ละคันนะอัน
คันไหน
อันเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดเจ็ดเนี่ย
ไม่ก็ตัวเดียวกันนี่ตัวนี้
ทะเบียนรถอ่ะ
เออ
เจ็ดหกเจ็ดหกทะเบียนรถเราน่ะทะเบียนรถเบนซ์
เออ
อะอายุเราหูอยู่
น่ะ อายุเราเท่าไหร่
หกสิบ
หก
หก
สี่ดิ
เก้าตัว
สี่
เออ
หกสี่
เดียวกัน
แม่น
อ๋อ
แต่ว่าเด็กเด็กรถมันเจ็ดเจ็ดหกหกตัวหนึ่งแล้วก็
เจ็ดเจ็ดกับหกหกทะเบียนรถเรา
เออกับเจ็ดกับหกตัวกับอันตัวใดแล้วกัน รถเบนซ์แม่แต่ว่า ฝันเห็นคันคันนี้ละคันตัว ตัวปิกอัพนี่ละ
รถคันเห็นไหมครับ
แม่น
ทะเบียนเดียวกันครับ
ทะเบียนเดียวกันเตี๋ย
เจ็ดเจ็ดหกหกคือกันทั้งสองคันเลย
อืม นี่ละล้อมมึง
มาที่นี่พ่อไอพ่อไอพ่อมักตัวใดที่นี่งวดนี้มักตัวใดเลข
ยังว่ามากัน เจ็ดเจ็ดกับเจ็ดหกนี่ละกับอันเจ็ดเก้า
อืม
ฝันเห็นนั่นรถนายกคนนี้
แมน
นายกอบตเด้อพี่น้อง
นายกอบต
บ่แม่นนายก
อ่า
เออ
อนุทินเด้อติ
เพิ่นสิเลือกตั้งไม่อยู่วันที่สิบเอ็ดนี่
เดี๋ยวค่ะ
ก็ถึงแล้วเหรอ
ฮะ
นะ
เราได้แล้ว ได้แล้ว
ได้หยัง
อืม
หนึ่ง
ทะเบียนรถเจ็ดเจ็ดหกหก
แมน
ทะเบียนรถเรารถรถรถเบนซ์น่ะ
เจ็ดเก้าเจ็ดหก
แม่น
รถอันแม่นรถ
เก้า
ปิกอัพปิกอัพกับเจ็ดเจ็ดหก
ปิกอัพแม่
ทะเบียนเดียวกันเลยครับ
หก
ทะเบียนเดียวกันเลย
ใส่อันว่างานนี้เอาไทยเอานี่
ครับ
โทษเตียน ไทย
ทะเบียนรถเบนซ์นั่นเจ็ดหกเจ็ดหกบ่ ฮะ
เจ็ดเจ็ดหกหกคือกัน
เจ็ดเจ็ดหกหก
แม่นตัวเดียวกันเลยแต่ว่าตัวอักษรข้างหน้าบ่คือกันเท่านั้นแหละ ตัวเลขตัวเดียวกัน
นั่นล่ะฝันนี่เพิ่นนั่น เพิ่นว่าอั่น สิให้ไปเป็นนั่นเฮ็ดงานนำเพิ่นอีก
อืม
บัดนี้เพิ่นว่ามันมีคนไปสมัครหลายคนนะบัดนี้เพิ่นเลยว่าเอาเจ้าละว่าซั่นว่าจั่งซี้เอายกมือใส่เอาเจ้าละเพิ่นว่าจั่งซี้มาขึ้นไปคือเก่าว่าซั่นว่า
เออเจ็ดหกเก้า
ฝันเห็นรถนายก
แม่น
เจ็ดเจ็ดหกหก
เจ็ดเจ็ดหกหก
ทะเบียนนี่เจ็ดเจ็ดหกหกเขียนจังไดล่ะบัดนี้
ก็ได้เขียนสี่ตัวแล้วติ
อืม
สี่ตัว
เนาะพ่อเนาะ
เจ็ดเอาให้เพิ่นไปตัดเอาติให้เอฟ
เออ
ซี ไปตัดเอาห้ามมีโชคมีดวงนำกันเนาะ
แม่น เออ
บ่
เจ็ดเก้าเจ็ด
เออ
เยอะหมดนี่ละ
เอาก็อย่าลืมหันหัวขึ้นน้ำเด้อเจ็ดเก้า
อืม
เจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดหกหกจังซี่ก็ได้
นั่นละเท่านั้นแหละเพิ่นเอาอัน
แต่เอาเอาเอาเลขมามักนำ
ปานนั้น
นะ
เลขพ่อชอบตัวใดงวดนี้
เลขเลขมักกันพ่อมักตัวใด
เลขในใจที่
เออ
เลขในใจยังว่ามักกันเก้าเก้านำหลายว่าซั่นแหล้ว
เก้าเก้า
เออมักเก้าเก้า
เลขมันที่เบิ่น
อืมยังไม่เป็นเลขเบิ้ล
เลขมาเก้าเก้า
อายุอายุนายกนี่
หกสี่
หกสี่
สี่
มาเขียนให้
อายุอันของพ่อใหญ่นี่แปดหนึ่ง
เอ
อืม
อ๋อเขียนแปดหนึ่งน้ำ
ออายุผู้ฟันน่ะ
อายุสิบแปดเนาะพ่อ
ผู้ฟันเนี่ย
ฮะ
เอออายุผู้ฟันน่ะ
อายุสิบแปด
ผู้ฝันเลยอายุแปดสิบเอ็ด
อ๋อ
เออ
กำให้สิบแปดดี
เอาเขียนเขียนไปตามนี่แหละพี่น้องฟังไปพร้อมที่ได้รู้ว่าที่มาของตัวเลขนี่มาจากไสหกสี่นี่อายุนายกผู้
อืม
อันพ่อพ่อชมนี่เราฝันเห็นแต่ว่าอายุพ่อนี่แปดสิบเอ็ด
เจ็ดหกเจ็ดเก้าเนาะมักอะ
แต่ว่าเรามักเจ็ดเก้าที่
เจ็ดหกเจ็ดเก้าตัวเดียวกัน
อืม
อันสองตัวนี่บ่ต้องยากเลยนี่เจ็ดเจ็ดสามตัวก็เจ็ดหกหก
เออนั่นน่ะมันก็เป็นอยู่นำกันนี่แหละโยมอัน
เออให้เพิ่นไปให้เพิ่นไปตัดเอา
โอเค
แกนบ่ต้องเขียนเลยน่ะเจ็ดเจ็ดหกกับเจ็ดเก้ามันอยู่ตัวเดียวกันเลยเป็นเลขตัวเดียวกัน
ฮะ ฮะ บ่ต้องเขียนเลย
ฮะ
บ่ต้องเขียนเลยเอาซะนี่
เอาน้ำตัวนี้เจ็ด
แคนเจ็ดเก้าหรือเก่า
เจ็ดเจ็ดหกหกเนี่ย
เจ็ดเจ็ดหกหกก็ก็เป็นนั่นเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเนี่ย
โอ้โอ้เปลี่ยนเป็นเก้าน้ำก็ได้เนาะ
เออ
เออนั่นละ
เอา
เออเจ็ดเก้า
เขียนให้น้ำซากระสันจักตัวเจ็ด
ถ้า
อืม
เก้า
ถ้า เอฟ ซี ลางคนเพิ่นบ่เบิ่งเด้เพิ่นก็ใส่นำเฮาเขียน
แม่นลางคนเพิ่นบ่ตัดบ่กลับนะ
เพิ่นก็ว่าบ่บอก
เออ
ตัวเดียวแล้วเจ็ดหกข้างล่างตัวบังไงเด้
อืม
เจ็ด
เจ็ดหกมึงครึ่งน่ะ
ใหญ่เลยดิใหญ่เลย
ไง เอออันเบิ้ลเจ็ดเจ็ดหกหกนี่ให้ให้เพิ่นว่าเอาเอง
อืมเอา
นี
เอ่อ
คือ
เออ <laughs> เอาห้ามมันโศก
จะ หามันโศก
เอาหามีโชคมีมัน
เออห้ามมันโศกก็จะเห็นเลยเด้อนี่
อ่านี่ฝันซื้อนะพอเนาะ
ฝันซื่อๆบ่ได้บ่มีเลขคำนวณคำนวณบ่มีหยังมันฝันเอาซื่อ
ฝันซื่อ
มักกะจังค่อยเอาบ่มักกะ
ๆเออมักจังค่อยเอาบ่มักก็เอาถิ่ม
เบิ่ง เบิ่งแล้วก็ผ่านๆไปเนาะ
เออ
เอาไง
บ่มักก็เป็นศูนย์
เออ
เอ้ยบ่มักก็เป็นศูนย์เพิ่นว่าอีกแล้ว <laughs> เอาเฮ้ยขออนุญาตถือถืออันไอ้นี่จักหน่อยครับนี่อ่า
เรามัก
ครับเอาขึ้นอีกจักหน่อยครับเพียง
นี่
โอ้
หน่อยครับ
โอ
พอซุ่มไปทีหลังงวดนี้เนาะ
โอเคครับนี่ครั้งแรกเด้อเนี่ยที่เรายอมให้ไทยนี่เพราะว่าเราก็มักอันทางนี้คือกัน
้ <laughs>
แต่ว่างวดบ่หันเราว่าโอ้
ปีนเผาสามแปด
จม จมน้ำลำตะเทียดเลยเป็นตะคริวแล้ววะ <laughs> เอางวดนี้บ่แน่หรอกเราเคยถือมาหลายงวดเราถืออยู่เรื่อย
อืม
ได้ออกวันเสาร์เนี่ยเนาะพ่อเนาะ
แม่น
วันนี้ออกวันเสาร์เด้
วันเสาร์มีเจ็ดเรียกกันนะ
พ่อชม สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
แต่หลายปีหลายปีไปแล้วสแกนมาถามเนาะสุดนั้นเนาะก็ถือถือเด้สุดนั้นเนาะหลายปีแล้วเด้
ฝัน ฝันเห็น ครับ คือครับแต่หลายปีแล้วครับมันนั่งบ่ได้ไทยให้พี่น้องเบิ่งตัวได้กี่มันบ่ค่อยบ่ค่อยได้เห็นเราปานใด
อืม เออ
อันนี้เราถือแล้ว
ช่วงหลังมา
เออ
พ่อ
นะ
วันนี้เราที่ถืออีกอะ
มึงว่าให้มันถือได้ไหม
ถือกี่แท้
ให้มันให้คนได้โชคได้ลาภเนี่ย
อืมนั่นเห็นบ่อวยพรให้เอฟ
เออให้โชคได้ลาภนำเออ
ซีเซลเลยบัดนี้
อ่ะ
ได้แท้ถือแท้บัดนี้
โอเคครับพี่น้องตัวเลขมีแค่นี้แคปได้แคปเลย
เออ เออเอาโอเค
ครับอ่ะ
ไปก่อนนะคะสี่ตัว
อวยพรให้ลูกให้หลานปีใหม่เลยนะ
อวยพรแบบภาษาแน่พ่อ
พอ พอ ว่าดูอันว่าไทยเอาคลิปเดียวนะ
ผู้ทุกคน
อ่ะ
อืม
จงประสบแต่ความสุขความเจริญปราศจากไฟไข่เก็บทุกสิ่งอย่างไปทั้งใดมั่งใดเรียกพบปัญหาเรียพันให้
อืม
ไปดีมาคองการพูดการจาเพลงแต่ไข่พูดเฒ่าพูดแก้มให้ ไปการพูดการจาให้มีคนนับถือหรือหาเด้อสมกับที่ว่าตมถังปกาติโตสตาหาตนกุณีเสวะรัตสิโตสตาหา ยามกูเจตตาตาพาเรียกว่าได้มีคนรักใครแต่นี่หาเด้อสุขสุขสุขคนสา ธุอายุวันโนสุขังพลังจัตโลธรรมาวัฏตันติอายุวันโนสุขังพลังเอาล่ะมีความสุขทุกผู้ทุกคนเด้อสา
สาธุสาธุสาธ
สาธุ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 
ุ
อ่ะ
เฮงเฮงปังปังครับเจ็ดเจ็ดหกหกเจ็ดหกเจ็ดเก้า
ขอบคุณ พ่อชมหลายๆครับผม
อืม
เอาไปรวย
หกหกเก้าเก้าขอท่านโชคดีครับมาแข่งไหนเก่าๆเนาะ
เรามาแข่ง เก้าเจ็ด
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม